สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนเลยนะครับ มีข่าวสารมาพูดถึงกันเลยครับในช่วงเช้าๆสายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับบาร์เซโลนาสะดุ้งลิเวอร์พูลครับตั้งค่าตัวของหลุยส์ดิอาซ75 ล้านยูโร รายงานข่าวจากอาร์สครับสื่อของสเปนนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องการปล่อยตัวหลุยส์ดิอาซแข้งตัวรุกออกจากทีม แต่หากใครต้องการตัวเนี่ยจะต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า75 ล้านยูโรแข้งวัย 27 ปีอย่างหลุยส์ดิอาซครับย้ายจากปอร์โตมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 โดยลงสนามไปแล้ว 98 เกมทุกรายการทำไป 24 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้มีการคาดเดาเรื่องอนาคตของทางหลุยส์ดิอาซพร้อมขึ้นมาเป็นตัวเอกของลิเวอร์พูลนะครับแทนที่ของโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักแต่หากว่าซาลาห์อยู่กับทีมต่อก็พร้อมไปโดดเด่นที่อื่น ด้วยข่าวที่ออกมาทำให้เจ้าตัวถูกโยงกับบาร์เซโลนารวมถึงเปเช่ที่กำลังมองหาตัวแทนของเอ็มบัปเป้ซึ่งจากรายงานของอาร์สครับได้บอกว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการขายหลุยส์ดิอาซเลยแต่หากใครต้องการตัวจะต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า75ล้านยูโรเลยนะครับ สถานการณ์ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับหลุยส์ดิอาซจากลิเวอร์พูลนะครับหลายทีมให้การจับจ้องครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ บาร์เซโลนาเปเช่นะครับที่ร่วมมองว่าอาจจะเป็นตัวรุกริมเส้นที่อาจจะทำผลงานได้โดดเด่นอะไรเงี้ยครับก็เลยมองหาทางเสริมแกร่งนะไม่ว่าจะทั้งบาร์ซ่าแล้วก็เปเช่เอง มาเรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับของดักลาสลุยนะครับจากแอสตันวิลล่า มีรายงานบอกว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยต้องจ่าย50ล้านปอนด์นะถ้าหากหวังอยากจะซื้อดักลาสลุยจริงๆนะครับ รายงานข่าวจาก The Mirror นะครับสื่อจากอังกฤษบอกว่าอาร์เซนอลได้รับแจ้งว่าจะต้องจ่ายเงิน50ล้านปอนด์ให้กับแอสตันวิลล่าหากต้องการได้ตัวดักลาสลุยมาร่วมทีม อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจดักลาสลุยนะครับมาเป็นเวลานานแล้วแหละโดยก่อนหน้านี้มีรายงานเมื่อปี 2022 บอกว่าเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมาแล้วครับแต่ว่าทางสิงห์ผงาดวิลล่าไม่ขาย ภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่กองกลางวัย 26 ปีอย่างลุยส์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสำคัญพร้อมผลงานอย่างยอดเยี่ยม ฤดูกาลที่ผ่านไปก็ทำไป 10 ประตูกับ 10 แอสซิสต์นะครับ แม้ว่าสโมสรจะต้องการเก็บลุยส์เอาไว้กับทีมต่อแต่ทางแอสตันวิลล่าก็กำลังเสี่ยงต่อการผิดกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกทำให้พวกเขาจะเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดักลาสลุย จากรายงานของ The Mirror ก็บอกว่าอาร์เซนอลครับที่สนใจดักลาสลุยเนี่ยได้รับแจ้งว่าจะต้องจ่ายเงินจำนวน50ล้านปอนด์ถ้าอยากได้ดักลาสลุยครับไปร่วมทีม ลุยส์กับวิลล่าเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่ปี 2019 ครับลงสนามให้ทีมไปแล้ว204 เกมทำไป 22 ประตูกับ 24 แอสซิสต์นะครับปัจจุบันมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2026 ด้วย โอ้โหถ้าอยากได้คุณก็ต้องจ่ายประมาณ50ล้านปอนด์ ถ้าอยากได้ดักลาสลุยไปจากวิลล่าสำหรับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ น่าสนใจนะเพราะว่าเป็นแข้งคนสำคัญเลยครับของทางวิลล่าที่อูไนเอเมรี่เนี่ยขาดไม่ได้ ถือว่าขาดไม่ได้นะครับน่าสนใจครับสำหรับดักลาสลุยส์ของทางแอสตันวิลล่าฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ใครๆก็อยากจะได้นะครับ โอ้โหนะถือว่าเป็นอีกคนที่ผมก็ชื่นชอบนะเพราะว่าสไตล์การเล่นบู๊ดุดันมากซะเหลือเกินครับสำหรับดักลาสลุยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันหน่อยครับของเอเบริชีเอเซ่นะครับเหมือนถูกเปิดเผยว่าเขามีค่าฉีกสัญญาประมาณ60ล้านปอนด์รายงานข่าวจากเดลิเมลครับสื่ออังกฤษก็บอกว่าเอเบริชีเอเซ่ครับกองกลางตัวรุกดาวดังของคริสตัลพาเลซเนี่ย เตรียมตัวเนื้อหอมนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังถูกเปิดเผยว่ามีค่าฉีกสัญญาขั้นต่ำอยู่ที่60ล้านปอนด์ รายงานจากเดลิเมลครับบอกว่าเอเซ่มีสัญญาปัจจุบันกับทางพาเลซเนี่ยจนถึงปี 2027 และมีค่าฉีกสัญญาขั้นต่ำอยู่ที่60ล้านปอนด์เป็นการส่งสัญญาณให้สโมสรใหญ่ที่แสดงความสนใจได้รับรู้เลยว่าถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องจ่ายนะ60ล้านปอนด์ เอเซ่เขาย้ายมาจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับสโมสรในแชมเปี้ยนชิพมาอยู่กับพาเลซเมื่อปี 2020 ค่าตัวอยู่ที่ราวๆ17ล้านปอนด์ในตอนนั้น ค่อยๆโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนกระทั่งในฤดูกาลที่ผ่านมายิง10ประตูจาก40เกมรวมทุกรายการจากนั้นก็ได้รับการต่อสัญญาใหม่ออกไปจนถึงปี 2027 เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2023 กองกลางตัวรุกวัย 25 ปีอย่างเอเบริชีเอเซ่นะครับมีผลงานที่ดีขึ้นมากเลยในฤดูกาลที่แล้ว ยิงไป 11 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จาก 31 เกมรวมทุกรายการ ส่งผลให้แกเร็ธ เซาธ์เกตครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษใส่ชื่อเขาเป็น1ใน 26 คนไปลุยยูโร 2024 หลังจากลงเล่นไปแล้ว 4 เกมตั้งแต่ปีที่แล้ว คาดกันว่าเอเซ่จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกในช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ยครับและการแย่งชิงจะหนักหน่วงขึ้นหากมิดฟิลด์ที่เล่นได้หลากหลายบทบาทอย่างเขา ได้รับโอกาสลงสนามและโชว์ฟอร์มเข้าตาในศึกยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ก็มีทั้งเอเซ่ซัมเมอร์วิลอะไรครับที่ฟอร์มน่าจะโดดเด่นและหลายทีมให้การจับจ้องนะครับ ถือว่าเป็นอีกคนที่น่าจับตามองนะครับต้องดูว่าใครจะได้ไปร่วมทีมสำหรับเอเบริชีเอเซ่ มารับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับ U-Score 365 นะครับจัดแคมเปญใหญ่ครับ Euro Festival แจกแสนทุกวันเล่นมันทุกแมตช์ครับทายแชมป์ยูโรในทัวร์นาเมนต์นี้ชิงเงินรางวัลกว่า 500,000 บาทเลยทีเดียว ถือว่าเงินคับคั่งนะครับ แจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวแอป LINE นะครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ กิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับไม่มีนอกเหนือจากนี้กิจกรรมเดือนนี้คับคั่งของรางวัลนะครับแจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโด แถมไม่พอครับสะสมยอดได้ถึง 5,000 เนี่ยคุณก็ลุ้น iPad ฟรีเลยนะครับ iPad ใหม่ โอ้สามารถคอมเมนต์มาได้ครับทุกอย่างคือขึ้นอยู่ทุกคนแล้วนะครับไปบอกแอดมินได้เลยครับว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลนะครับ มาทิ้งทวนที่ข่าวสารของเจ้าเฟลิกกันต่อนะครับเหมือนชัดเจนครับอยากอยู่บาร์ซ่าต่อนะครับ เจ้าเฟลิกครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสย้ำความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนวงเล็บไว้อย่างชัดเจนนะครับอยากเล่นให้กับบาร์เซโลนาต่อไปในฤดูกาลหน้า เจ้าเฟลิกครับไม่อยู่ในแผนของเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือของตรามีแอตมาดริดทำให้ถูกปล่อยตัวให้บาร์เซโลนายืมใช้งานในฤดูกาลที่แล้ว แข้งวัย 24 ปีอย่างเฟลิกครับลงสนามให้บาร์ซ่าทั้งหมด 44 นัดทำได้ 10 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ซึ่งรวมถึงการยิงใส่ตราหมีได้ทั้ง 2 นัดในลีกที่ช่วยให้บาร์ซ่าเป็นฝ่ายชนะทั้งหมด เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตในฤดูกาลหน้านะครับเจ้าเฟลิกที่กำลังเตรียมตัวลุยศึกยูโร 2024 บอกว่า ผมอยู่ในสัญญายืมตัวมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมมันขึ้นอยู่กับปลายปัจจัยส่วนแผนของผมนั้นชัดเจนผมรักบาร์เซโลนาและต้องการอยู่ที่นี่ต่อไป ดังนั้นไว้รอดูกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เจ้าเฟลิกนะครับได้เปิดใจบอกว่าอยากอยู่บาร์เซโลนาต่อเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยอยู่แล้วก็เหมือนบ้านหลังที่2จิตใจไม่อยากกลับไปที่ตรามีแอตมาดริดแล้วนะครับ ก็ต้องมาตามเลยครับว่าบาร์ซ่าอยากจะซื้อขาดหรือเปล่า เพราะว่าค่าตัวก็แพงเอาการนะครับ ยิ่งตอนนี้บาร์ซ่าก็ติดปัญหาเรื่องการเงินนะครับ เงินไม่มีนะครับโอ้โหถือว่าต้องมาตามสถานการณ์จริงๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าเฟลิกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยครับลองดูครับว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะเป็นไงขอบคุณนะครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย